บักม่วงเด้อค่ะเด้อ หล้าก็รับออเดอร์คือเก่านั่นล่ะ กิโลละ20 บาท คันสั่ง100โลขึ้นไปหล้าก็ขายโลละ15 บาท มีแต่หน่วยงามๆ ห่อซุลูกค่ะ ห่อซุลูก อันนี้เป็นตะกร้าส่งไป ไปรษณีย์เขาให้ส่งแบบเข่งเป็นกระยังเอาค่ะ เสียค่าส่ง มื้อวานหล้าก็ส่ง500โลพู้น ส่งไปรษณีย์เขาเจ้า แต่มื้อนี้ได้ข่าวว่าไปรษณีย์ โอนเคอรี่ เขาเปิดทำการแล้ว ห่อซุหน่วย อันนี้หมากสุกคาต้น เขาเอิ้นว่าหมากสุกคาต้น ยังเป็นหมากดิบอยู่เด้อค่ะนี่ จนสวยล่ะ เพิ่งมีเวลาเปิดประตูร้าน